เฮ้ยบักหล่าคือนอนดีเถอะลูก ต้องทานอนเลย อ้ายหลับหรือเปล่าเนี่ย แกล้งหลับ หลับในแต่ตาบ่หลับ <laughs> คันแขวคันแขว นอนสบายจังเลย นอนสบาย เว็นนอนดีคักเนาะ ยามจั่งซี้ลูกหลาแม่ ลูกหลาแม่หลับดีแท้ๆ ยามจั่งซี้ นี่ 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 อันนี้ <laughs> ท่า ท่า เก่งดี นอนขด ขดมือ ขดขา ขด ก็มักมานอนหม่องแคบๆ ซะละฮะ อวยไปอวยมาอยู่หัว นอนดีจังเลย เฮงๆ รูปหล่อ หล่า มานอนคับแคบแท้ <laughs> จ่อยหมด ย่างหลาย ย่างกลางคืน ย่างกลางเว็นนอน กลางคืนย่างอ้อมบ้านลูกหล่า คืนย่างอ้อมบ้าน ย่างไปก็ย่างมาเลย ไม่เฉย ไม่อยู่เฉยเลย ใช่ไหมเฮง นอนเฉย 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 จับพุงหน่อย จับพุงหน่อย จับพุงลูกหน่อย จับพุงลูกเฮงๆ หน่อย เล็บยาวหวาย เล็บสาบลาบอยู่ จุ่มบุ่ม แก้มเฮ็ดจุ่มบุ่ม เอ้ย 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 โอ้ย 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 ท่านอนตาตี น่าตีจังเลยท่านอน ท่านอนดูด้วย เดินพากันนอนมักเอาขาชี้ฟ้าดอกล่ะ มันสบายดีนอนท่าแบบนี้ คุยนำก็บ่คุย ได้นั่งเว้าอยู่ผู้เดียว โอ้ ลูกก็บ่คุยนำแม่ แม่ก็เว้าอยู่ผู้เดียว เฮงๆ ปล่อยให้แม่คุยอยู่คนเดียว แม่คุยไปเลยคนเดียว เฮงจะนอนเหรอ เฮงจะนอน <laughs> ขาเนี่ย ขา คันแข้ว ไอ้คันแข้วเนี่ยนะ แกล้งลูก แกล้งลูก แกล้งวันไหนก็บ่สนใจเลย นี่ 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 สนใจแน่ แกล้งอะบ่สนใจเลย นอนอย่างเดียว ไม่สนโลกเลย ใช่ไหม นอนไม่สนใครเลย แล้วแต่แม่ทำอะไรทำเลย แกล้งก็แกล้งอะ บ่สน บ่สนเลย บ่สนอีแม่เด้อ สนนี่ สนเอา มันตาแค่นะ อะ สนยัง เอา เฮงรูปหล่อ เฮงรูปหล่อ ไปแล้วจ้าเพื่อนๆ แกล้งลูกแค่นี้แหละ บ่มีเวียก ลูกก็หลับปาแหละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องๆ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องๆ ด้วยจ้า โทษ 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 โทษ